ก่อนอื่นเลยโบก็ต้องขอก้มกราบงามๆสบายดีอ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลมาจ้าเพื่อนๆปิ้งคูคันนาแซ่บๆเลยจ้าเพื่อนๆนี่จานใหญ่ๆเลยจ้ามาเด้อมากินนำโบเด้อแก้คาวแก้คาวจ้าเอ้ยยะสุดยอดเลยจ้าปิ้งคูคันนากับอันแจ่วบีขมๆแซ่บๆนี่จ้าเพื่อนๆมาเด้อมากินนำโบเด้อจุกินกับแจ่วบีขมๆแซ่บๆนี่จ้าเพื่อนๆมาเด้อแซ่บหอมลาบจ้าเพื่อนๆขมอำลำสุดยอด